อดีตแม่หนูนั่นเนี่ยที่ถ้ำเนี่ย
ครับ อันนี้ก็เป็นทาง ทางขึ้นนะครับเป็นทางขึ้นนะฮะ ครับหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะครับดูนะฮะ สวยงามมากนะครับ นี่นะฮะ เราขึ้นต่อไปอีกนะครับ อ่านี่เป็นถ้ำอ่า ดูนะฮะสวยงามนะครับ สาธุ ไอ้ที่ค้างอื้อๆไม่ใช่แล้วนะครับตัวใหญ่ เราต้องไปตามเหมือนตุ๊บตับ นะครับนอนโอ้โห สวยงามนะครับ ดูนะครับ เออ ดูนะฮะ สวยงามมากนะครับ นี่นะฮะ เจ๊เขากำลังเคาะระฆังนะครับดูอ่า หน้ามานะครับแล้วลงลงอันนี้อันนี้เราลงไปอีกใช่ไหม
ลง
อ๋อ นี่ครับ
ขึ้นแล้วก็ลง
สวยฮะสวยสวยสวยครับสวยมากๆนะครับนี่ มีพระประจำวันด้วยนะครับอ่า
ลอดตรงนี้ออกไปจะออก
อ่า นะครับ อ่าอันนี้
ถ้ำจระเข้
อ่าท่านอ่า
เอาอาโปไปปล่อยจระเข้
เจ้าของชัญญานะครับพานำเที่ยวนะครับวันนี้ เอ่อของสบู่ชัญญานะครับนี่ นะครับดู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 
ได้คะ
เอ่อ